วันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Easycard รับเติมเกมออนไลน์มากมายนะครับ ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนครับ โปรโมชั่นสำหรับชาว ROX ติดต่อไปทางเพจเลย Easycard รับเติมเกม ทาง Line @easycard.game นะครับ มีแอดด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TumSylar Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ใน patch 110 นะครับ patch คอมมานโดนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมเองก็ได้การ์ดใหม่มา1ใบนะครับ ตามที่ plan ไว้นะครับธาตุลม 17.5% ทีนี้ผมจะมาลอง test ให้ดูครับว่า ถ้าผมใส่การ์ดเผ่านะครับ นี่ครับที่เป็นช่องพิเศษนะครับออกสเกลตันได้เผ่า demon 12.5% นะครับ กับตัวนี้ครับที่เป็นธาตุลม 15% อันไหนจะแรงกว่านะครับ แล้วเปลี่ยนแล้วจะดียังไงด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดู damage กันก่อนเลยนะครับ ลองเลยแล้วกันฮะ โอเค stack ธาตุลมขึ้นครบแล้วนะครับผม จะโบ๊ะแรงสุดทั้งหมดอยู่ที่630นะครับผม จะมีค่า M Pen อยู่255แล้วก็ Final M Pen อยู่404นะครับเปิดสัตว์แล้วนะ แล้วก็จะมีธาตุทั้งหมดอยู่ที่ 240.4 นะครับ โอเค630นะครับสำหรับมอลล็อกนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะ test คือตัวกบแล้วกันครับ stack ธาตุลมครบครับ โอเค กบผมก็โบแรงสุดอยู่ที่621ล้านนะครับผมทุกอย่างเท่าเดิมหมดเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปลองเปลี่ยนการ์ดธาตุลม1ใบดูนะครับว่ามันจะแรงขึ้นหรือมันจะเบาลงนะครับผม
เปลี่ยนช่องโล่ออกแล้วกันครับหนึ่งใบ แล้วใส่การ์ดชายจอยไปเลยครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมจะมาลองมอลอกใหม่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ แรงต่างกันนิดนึงครับนิดเดียวครับลองดูกันเลยครับ ได้ทั้งหมด 600M ครับ 600M นะครับ ก็ได้ธาตุลมเพิ่มมานะครับ แต่ว่าโบเบาลงนะครับ ธาตุลมผมจะเป็น 263 นะครับ แต่ว่าการ์ดเผ่าผมหายไป1ใบนะครับ นี่ 12.5 ถือว่ามีผลมากๆฮะ นี่ไว้ธาตุลมมาเพิ่มนะครับ แต่ผมเสียเผ่าไป เดี๋ยวไปลองดูที่ตัวกบแล้วกันนะครับผม กบก็แรงขึ้นมานิดหน่อยแหละครับ เพราะว่ามันเหมือนกับได้การ์ดธาตุลมฟรีๆมาช่องหนึ่งนะฮะ นี่เลยนะครับ ส่วนธาตุ263 ผมยังไม่ล้นนะครับ ยังไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวยังเปลี่ยนได้อีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้นะ รอมัน drop นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็สรุปตามนี้แล้วกันครับผมสำหรับการ์ดช่องพิเศษนะครับณตอนนี้ patch นี้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ไทรจอยแล้วกันครับผมมันก็ดีไหมมันก็ดีแหละครับ ถ้าใส่การ์ดเผ่ามันก็จะยิงได้แค่เฉพาะ demon หรือว่าเป็นเฉพาะสายที่คุณใส่การ์ดช่องพิเศษเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นธาตุลมเป็นไทรจอยนะครับ ถ้าคุณใส่การ์ดธาตุลมเป็นไทรจอยคุณได้ลมเพิ่มมา 17% แต่คุณสามารถยิงได้ทุกตัวเลยนะครับธาตุคุณก็จะเพิ่มก็จะแรงติดตัวตลอดไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ PVP นะฮะ โอเค ดังนั้นผมก็มา test ให้ดูเท่านี้ละกันนะครับผมถ้าใครจะเปลี่ยนก็แนะนำครับว่าให้ไปฟาร์มเอายังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ หรือคุณจะเปลี่ยนทั้งหมด
Okay.
5 ใบเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่ถ้าเกิดใครมี Golden Day อยู่แล้วนะครับอยากให้ใส่ไว้1ใบนะครับเพื่อเอาความสามารถเฉพาะนะครับที่มีภูมิต้านทาน skill damage เวทนะครับ เนาะ เอาละครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรผมจะมาอัปเดตนะครับกดติดตามไว้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ